ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับเปารีวิวนะครับก็พบกันเหมือนเช่นทุกคลิปเนาะกับการที่ผมจะนำสินค้าเครื่องมือช่างมารีวิวคุณสมบัติในเบื้องต้นให้พี่ได้ชมกันนะครับผม ก่อนรับชมคลิปเนาะก็ฝากพี่ๆกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ผมก็จะพยายาม นำสินค้าเครื่องมือช่างเนาะหลากหลายมารีวิวให้พี่ๆท่านผู้ชมเนาะได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมครับ ก็มาเข้าเรื่องเนาะสินค้าเครื่องมือช่างที่ผมนำมาในวันนี้นะครับก็เป็นเครื่องเจียนะครับผมหรือว่าภาษาช่างโดยทั่วไปก็จะเรียกว่าลูกหมูนะครับผม สินค้าที่ผมนำมาในวันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Hyundai นะครับผมครับตัวรุ่นเนาะก็เป็น HD 165 นะครับผมครับ สินค้าของ Hyundai เนี่ยก็จะรับประกันให้ที่1ปีนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองมาดูคุณสมบัติของตัวสินค้าตัวนี้นะครับเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ครับ ตัวเครื่องเจียตัวนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับกำลัง วัตต์เนาะกำลังของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 1,100 วัตต์เลยนะครับผมส่วนตัวรอบของเครื่องเนี่ยก็อยู่ที่ 11,000 รอบเลยนะครับผมตัวนี้เนาะเครื่องเจียตัวนี้ก็ใช้ใบเนาะขนาดอยู่ที่4นิ้วนะครับโดยทั่วไปเนาะ4นิ้ว ครับผม ตัวนี้1,100 วัตต์เนี่ยโอ้โหงานหนักได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานกับตัดกระเบื้องตัดพื้นตัดคอนกรีตเนี่ยสู่งานพวกนั้นตัวนี้รองรับได้หมดเลยนะครับตัวข้อดีของอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวเนี้ย ตัวเครื่องเนี่ยถึงแม้จะเป็น 1,100 วัตต์เนี่ยแต่ว่า ตัวรอบหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้กระชากนะครับผมข้อดี ส่วนมากเนี่ยที่จะมีปัญหาเนาะโดยทั่วไปเนี่ยตัวของลูกหมูเนี่ยก็จะเป็นลูกปืนตรงคอตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวลูกปืนคอของตัวฮุนไดเนี่ยเขาก็จะมียางนะครับเพื่อ มียางหุ้มตัวลูกปืนอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อกันพวกเศษ ฝุ่นหรือว่าสิ่งแปลกปลอมนะครับตัวนี้ก็จะช่วย save ตัวลูกปืนคอไปได้อย่างหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็สวิตช์ท้ายนะครับ สวิตช์ท้ายก็จะดีข้อดีของสวิตช์ท้ายเนี่ยก็จะดีกว่าตัวสวิตช์ข้างอย่างหนึ่งก็คือความทนทานเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็จะดีกว่าตัวสวิตช์สไลด์เนาะ ผมตัวหัวก็เคลือบอย่างดีนะครับผมตัวล็อกนะครับคอยเปลี่ยนใบก็กดง่ายเนาะตัวนี้ ครับรูปลักษณ์ก็สวยงามนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงตัวเครื่องดูนิดนึงนะครับ ครับผมที่ก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้เลยเนาะว่าไม่ได้สะบัดมากนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนในกล่องเนี่ยครับก็จะมาพร้อมกับ ตัวนี้ก็จะมีด้ามจับมาให้นะครับผมมีด้ามจับมาให้ มีตัวขันล็อกใบมาให้นะครับ แล้วก็มีตัวบังใบเนาะที่มาให้อยู่แล้วนะครับผม ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมครับพี่ๆท่านใดเนาะสนใจก็มาดูสินค้าตัวจริงได้นะครับที่ไทยวัสดุทุกสาขาเลยนะครับเนาะหรือว่าผมก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปแบบเช่นเคยเนาะลิงก์ตัวนี้ก็จะสนับสนุนตัวผมเนาะพี่ๆท่านใดก็สั่งสินค้าเนี่ยกดเข้าไปดูไม่ว่าจะสั่งสินค้าอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมครับสุดท้ายก็ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ